เอาทีนี้ดูยังเลยค่ะ ดู เอฟ ซี ดูเร็ว ให้ตากินเองก็เป็นนะลูก
โตเกียวมักน้ำซุปเดิม
เอาข้าวด้วยแต่ข้าวด้วย
รอรอเอาอ้ากว้างๆเออนั่น
ตักข้าวตามด้วยค่ะ
แต่ว่าสลัดที่เอาลิ้นเตะไปเอาปากงับไป แล้วก็ดูตะน้ำอ้าปากก่อน
ไปเชื้อเอง
อ้า
เชื้อเองค่ะโอเค
พักก่อนพักก่อนแล้วตักข้าวก่อน
เก่งมาก
ปลาใหม่ให้
โตเกียวอร่อยไหม
ปลาเดี๋ยวต้องระวังน้ำมีกลาง
อร่อยไหมครับ ครับ โอ้ยบอกว่าอย่างกระบอกเองโตเกียว บอกว่าอย่างกระบอกเอง เอากินเองแล้ว กินปลาลุ่งสมอง ใส่เลย ข้าวด้วยข้าวผัด เป็นยังไง
อ้ากว้างๆก่อน
เป็นยังไงนะ
เออมังน้ำซุป ใส่ผงนัว
อันนี้ซุปข้าวบ่เนี่ย
โอ้ยอร่อยมาก
ซุปไหมพบไหม ชิมน้ำซุปไหมลูก
หยุดอ้าปากกว้างๆ
เห็นปะ
โตเกียวเก่งมาก
เห็นปะ
ให้น้องชิมหน่อยว่ามันอร่อยแค่ไหนใส่น้ำกับน้ำซุปพ่อแล้วอย่าตักมาเลย
อะไรคะ
อ้ากว้าง
แซ่บปะค่ะ
กว้าง อ้า
อ้าว
อ้า อืม เออเก่งแท้
อ้างกว้างเอา วันนี้นายตามมากินอะไรคะกินปลาอะไรคะบอกซีเร็ว ปลาแซลมอนอะไรคะ ปลาแซลมอนอย่างคะมือนี่ แซลมอนดิบบ่ค่ะ หารวม อย่างไป อืม แซลมอนดิบ อบรมควัน
อาอาก่อนอาก่อนอาอู้เก่งจังเลย
ปลาแซลมอนอบรมควัน อันนี้ปลาแซลมอนสุก
สุกแล้วก็น้ำซุป
มันน้องโตเกียว
สาหร่ายนะคะ โอ้เพื่อนเพื่อนนี่มักซุปหลายเลยเดี๋ยวข้าวใส่ด้วย
มาจากได้นั่น
ก็ต้องยำไงอืดลืดด้วย
งามมั้ง
อาก่อนอา
อ้างกว้าง
มันอยากสู้เลย
มันอย่างอีก ป่าต้นป่านมันอันนี้มันแข็งนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลาบปลาไปที่ตรงนู้น
แซ่บอยู่
ลาบปลาแซลมอนพนาพี่น้อง
แป๊บหนึ่งนะครับ
อืมเอามาขวาดิจ้ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
เอามาขวาดีเยอะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
อร่อยอ่ะเบนข้าวผัด
อ่ากว้างกว้างอ้ายาสลัดยาส ลาดจะดูดสนาม อ่ะกว้างๆอ้าม
ถูกแล้ว มามามา
อู้ ตรงนั้นลูกใหญ่ๆ ดูนะลูกลูกจัดไง
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายก่อน
บาย
อร่อยมาก อร่อยมาก
โอ้
นาริตะอร่อยไหมคะ
เราเป็นนะ
อร่อยค่ะ
ไม่กินไรไรพี่น้อง
บายบาย ยัง